คุณเคยยืนอยู่กลางป่าในฤดูหนาวไหม ในวันที่ฟ้าเป็นสีเทาหม่น ลมพัดพาความเย็นเยียบมาปะทะผิว กิ่งไม้ไร้ใบ เสียดสีกันเกิดเป็นเสียงโหยหวนเบาๆ ราวกับเสียงกระซิบแห่งความกลัว นั่นคือความรู้สึกเมื่อคุณเผชิญหน้ากับมัน เจ้าหมีใหญ่แห่งโลกการเงิน มันไม่ใช่แค่ตัวเลขสีแดงฉานบนหน้าจอที่ดิ่งลงเหว แต่มันคือพลังงาน คือบรรยากาศที่หนักอึ้ง กดทับความหวังจนแทบแหลกสลาย ผู้คนรอบตัวคุณเริ่มตื่นตระหนก เสียงร่ำลือถึงการล่มสลายดังขึ้นทุกทิศทาง เหมือนไฟป่าที่ลุกลามโหมกระพือความกลัวในใจ สัญชาตญาณแรกของเราคือการวิ่งหนี ขายทุกอย่างที่มี ทิ้งทุกสิ่งที่เคยสร้างมาเพื่อเอาชีวิตรอด กลับเข้าไปซ่อนตัวในถ้ำที่ปลอดภัย เหมือนกับหมีที่จำศีลในฤดูหนาวอันยาวนาน ภาวะตลาดหมีหรือ BearMarket ไม่ใช่แค่ปรากฏการณ์ทางการเงิน แต่มันคือบททดสอบทางจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบทหนึ่ง มันคือฤดูหนาวของหัวใจนักลงทุน มันบีบให้เราต้องกลับมาทบทวนทุกสิ่งที่เราเชื่อมั่น มันเปลือยเปล่าเราจนเหลือแต่แก่นแท้ แล้วถามคำถามที่บาดลึกที่สุด สิ่งที่คุณถือนั้นมีคุณค่าที่แท้จริง หรือเป็นเพียงภาพลวงตาที่สร้างขึ้นจากความโลภของผู้คน ในความมืดมิดและความหนาวเหน็บนั่นเอง คือโอกาสที่เราจะได้พบกับแสงสว่างภายใน มันคือช่วงเวลาที่เราจะได้คัดแยกเพชรออกจากกรวดทราย เป็นช่วงเวลาที่เราจะค้นพบว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริง ไม่ได้วัดกันในวันที่ทุกอย่างเป็นใจ แต่วัดกันในวันที่พายุโหมกระหน่ำ แล้ววันหนึ่ง ท่ามกลางความเงียบงันของเหมันตฤดู คุณจะเริ่มได้ยินเสียงบางอย่าง มันไม่ใช่เสียงของความกลัวอีกต่อไป แต่เป็นเสียงของหัวใจที่เต้นเป็นจังหวะ ตุบ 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 หนักแน่นและทนพลังขึ้นเรื่อยๆ คุณจะเริ่มเห็นแสงแดดอุ่นๆ สาดส่องลงมาผ่านกิ่งไม้แห้งๆ เห็นตุ่มใบเล็กๆ เริ่มผลิบาน นั้นคือสัญญาณของการมาถึงของอีกขั้วอำนาจหนึ่ง กระทิงเปลี่ยว ผู้มาพร้อมกับพลังแห่งการเริ่มต้นใหม่ BullMarket หรือตลาดกระทิง คือภาพของทุ่งหญ้าในฤดูใบไม้ผลิที่เขียวขจีสุดลูกหูลูกตา คือพลังงานแห่งความหวังที่พลุ่งพล่าน คือความเชื่อมั่นที่ว่าอนาคตจะต้องดีกว่าวันนี้เสมอ มันคือแรงผลักดันมหาศาลที่ดันทุกอย่างให้สูงขึ้น สูงขึ้น และสูงขึ้นไปอีก เขาของมันไม่ได้ชี้ลงดินเหมือนอุ้งเท้าหมี แต่ชี้ขึ้นฟ้าท้าทายแรงโน้มถ่วง ผู้คนเริ่มกลับมามีความหวัง เสียงหัวเราะดังกว่าเสียงร้องไห้ ความกลัวถูกแทนที่ด้วยความกล้า และบางครั้งก็กลายเป็นความโลภ นี่คืออีกด้านของเหรียญ เป็นบททดสอบที่มาในรูปของความเบิกบานใจ มันง่ายที่จะถูกพัดพาไปกับฝูงกระทิงที่กำลังวิ่งไปข้างหน้าอย่างบ้าคลั่ง ง่ายที่จะลืมตัวตน ลืมความเจ็บปวดในฤดูหนาวที่เพิ่งผ่านมา คำถามสำคัญในช่วงเวลานี้จึงเปลี่ยนไป คุณจะยืนหยัดบนหลักการของคุณได้หรือไม่ ในวันที่ทุกคนรอบตัวกำลังเมามันกับชัยชนะ เพราะความโลภคือเงาที่ตามติดความหวังมาเสมอ หมีและกระทิง หนาวและร้อน กลัวและกล้า หยินและหยาง มันไม่ใช่ศัตรูที่ต้องเลือกข้าง แต่มันคือวงจร คือลมหายใจของตลาด คือธรรมชาติของสรรพสิ่ง ที่มีขึ้น มีลง มีเกิดและมีดับ เป็นธรรมดา นักลงทุนที่แท้จริงไม่ได้พยายามจะทำนายว่าหมีหรือกระทิงจะมาถึงเมื่อไหร่ แต่เขาเรียนรู้ที่จะเข้าใจธรรมชาติของสัตว์ทั้งสองชนิดนี้ เขารู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะสงบนิ่งเพื่อเฝ้ารอ และเมื่อไหร่ควรจะเคลื่อนไหวอย่างมีสติ ตลาดไม่ได้วัดมูลค่าของสินทรัพย์ แต่มันวัดอุณหภูมิของอารมณ์มนุษย์ การลงทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจึงไม่ใช่การซื้อหุ้นที่ราคาต่ำสุด หรือขายที่ราคาสูงสุด แต่คือการลงทุนในการทำความเข้าใจตัวเอง ทำความเข้าใจความกลัวและโลภในหัวใจของคุณเอง เพราะเมื่อคุณเข้าใจตัวเองแล้ว ไม่ว่าคุณจะเจอหมีหรือกระทิง คุณจะไม่ได้เป็นแค่เหยื่อที่วิ่งหนี แต่คุณจะเป็นผู้ที่ยืนหยัดอย่างสง่างาม ท่ามกลางทุกฤดูกาลของชีวิต แล้วในวงจรชีวิตของคุณเอง ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในฤดูของหมีหรือกระทิง